เอาครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tomi Letovel นะครับผม วันนี้เราได้ไอเทมสุดพิเศษมานะครับผม อ่า เป็นอะไรนะ การ์ด Battle Spirit
Yes
Rider ห้าสิบ ปี Rider นะครับ
ครบรอบห้าสิบปี
ใช่ครบห้าสิบปี Rider อ่าสำหรับกล่องนี้ก็รู้สึกว่าจะมี สิบ ซอง แล้วก็ใน หนึ่ง ซองจะมี สิบ ใบ อ่า ก็คนที่ขายให้ผมนะครับ เขาบอกว่าเปิดสี่ซองเล่นได้เลยนะครับ คนที่ขายให้ผมเขาบอกมานะ <laughs> เขาบอกเปิดสี่ซองเล่นได้เลย
สี่ซองสี่ซองเล่นได้เลย
อ่า วันนี้เราก็จะมาอยู่กับกูรูเรื่อง Battle Spirit ญี่ปุ่นนะครับ คือน้องดรีมนะครับ จากเพจโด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 กัดเกมนะครับ
เดี๋ยวดูกันเกม
อ่าเดี๋ยวมันแกะยังไงเนี่ยดีม แกะยังไงไม่ให้กล่องเสีย
กันไกล
แกะค่ายตามตามอันนั้นพี่แกะข้างบนเนี่ย
ตรงไหนอะ ปุเลยเหรอ หรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบน
ยังไงอะ
เนี่ยแกะพลาสติกกัน
แกะพลาสติก
อ่าของไกลบอก
อ๋อ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นวัตกรรมญี่ปุ่นนะครับ มีเทป เทปสีเหลืองนะครับ ติดไว้
แกะยากนะต้องตัด
จะยากนะพี่
จริงอะ ต้องตัดเหรอ
ตัดเอา
ต้องตัดออก
งั้นตัดดีกว่า
ไม่เคยไม่ใครเคยแกะได้เลยมีเปล่า
อ๋อ แต่นวัตกรรมญี่ปุ่นก็สู้นวัตกรรมไทยไม่ได้ครับ กรรไกรตาช้าง <laughs> เฮ้ย ดีไม่ได้อ่ะ
มีคัตเตอร์เปล่า
ไม่ได้อ่ะ
มันใหญ่เกินไปอ่ะ
เฮ้ย ได้แล้ว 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 โอเค อ่ะ แล้วก็เปิดอย่างเงี้ยเลยเหรอ
อ่า
ครับ
นี่มาแล้วครับ สิบใบ เขาบอกว่ามัน มันมีการเล่นเป็นยังไงนะดีม draft เหรอ
ดาบดาบพี่
ครับ
เป็น draft คนละสี่ซอง
คนละสีซอง
แล้วก็สามารถเล่นได้เลยนี่นะครับ โอ้หรูหราหมาเห่ามากนะครับ เป็นรูปวี
อ๋อ
หนึ่ง
วีหนึ่งครับ
เป็นรูป วี หนึ่ง บาลอนเถอะไปก่อนนะครับ <laughs>
อ่ะว่า
เป็นรูป วี หนึ่ง โอ้โห นี่ฮะ สิบซอง หนึ่งสองสาม
มีทั้งหมดสิบซองในในซองมันมีกี่ใบ
สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ในซองหนึ่งจะมีสิบใบนะครับ
สิบใบเลย
แล้วก็มีกระดาษคอกระดาษด้วย
มัน มีคอกระดาษให้ด้วย
มีข้างหลังกระดาษด้วย
คอชีส
มันการันตีอะไรไหม
การันตีอีก secret ทุกซองเลย
secret ทุกกล่องเหรอ
ไม่ใช่มัน secret ธรรมดาพี่ไม่ใช่
ทุกซอง
secret เอส ซี อาร์
secret ธรรมดาก็คือการ์ดระดับ R
ที่มันมี โลใช่มันมี R แล้วก็มีโลโก้เพิ่มขึ้นมา
อ๋อเหรอ
ใช่มันจะมีระดับนั้นก่อนใช่มันเป็น
มันมันคือ secret
นี่แค่
secret กัน
อ่ะ คือการันตีทุกซองเลย
ทุกซองซองหนึ่งใบ
ใช่ไหมอ๋อ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันวิธีการแกะไม่ให้เสียนะครับ
ครับ
มันทำยังไงวะ
ตรงกลางข้างหลัง
ตรงกลางข้างหลัง
อย่างนี้ไหม
ฉีกมันฉีกซองขนมอะตรงกลาง
ยังไงอะ ตรงตรงเนี้ยเหรอ
ข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลัง
ข้างหลัง
เนี่ยเหรอ
อืม
ใช่ไหม อ่ะ แกะจากข้างใต้นะครับเพื่อให้ซองไม่เสีย
ตรงกลางอ่ะตรงกลาง
เพราะซองนี้ ซองนี้ก็สวยงามนะ สวยงามมากนะครับ
ใช่ฮะเกี่ยวสำหรับ
อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
โอ้ย
สำหรับคนรักสะสม
ฉีกไปทีสะเทือนใจอ่ะ การ์ดใบละสิบเจ็ดบาท
เชื่อใจ
ใช่ป่ะ เอ้ย สิบเก้าบาท
สองร้อยเก้าสิบ
ก็บล็อกนี้มันประมาณเท่าไหร่ พัน พันเก้าเออ
เก้า
พันเก้า
เก้า
สองร้อยเก้าสิบ
เปิดมาใบแรก โอ้โห
โอ
ไม่ได้ลุ้นเลยครับ
้ เดโคม
เราไป common ไง
ไม่ได้ลุ้นเลยครับ เฮ้ย common เขาก็ฟอยล์นะเนี่ย
ฟอยหมดเลยครับทุกใบ
สวยไฟหมดเลยเนี่ยแล้วสวยด้วย
รอฟอยล์ทุกใบใช่ไหม
โกลโบฟอยทุกใบ
โอ้โห สุดยอดอ่ะ
เดโคมมาหนึ่ง
วุ้นเปรม
โอ้โห
เบรฟ
ตัวนี้ดีไหม
ไม่มันมาแล้วแต่พี่
ใช่พลังเอ็กเซดปะ
ใช่ใช่
ใช่พลังเอเซ
ผมชอบพี่เฉย
เบรฟ
ต่อไป โอ้โห
วาคิรี่
วอลคิลี่ ต่อไปโอ้สวยมากครับอือหือ
เอาลอง
โอ้วอลแคน
วอลแคนมาแล้ว
ไม่ได้พูดเล่นโอม
สวยนะชุดนี้สวยมาก
สวยครับ
อืมเป็น art เต็มตัวโอ้โหเมเทโอ
เบเทโอ
ขอซ้ำนะพี่
ก็อย่างนี้ฟอร์เซ่ต้องมาดิใช่ไหมถ้าเมเทโอมาฟอร์เซ่ต้องมา
เรื่อง เออต้องมาแล้วเรามาด้วยกันแล้ว
ขออีกเกม
โอ้โห
โอ้โหย
อากิโตะ
ไอ้
คิวคิวคิว
กิวพี่
กิวกิวกิว เดี๋ยวสีเขียวแต่ gem แดง โอ้โห
ใช่
เย็ดเป็ด
ตีมเล็กมันเป็นสีแดง
มา โอ้โหไหน
ไหน
สีม่วงเป็นสีแดงเต็มแดง
เจ็บแดง
เออทำไมมันเป็นแดงหมดเลยอะ
มันเล่นธีมในซีรีส์ซีรีส์เป็นสีแดง
อ๋อ โอ้โหเรียบร้อยเลนเกล
โอ้ เบเกลเหลืองก็ปกติ
ชึบเฮ้ยดีเคตอันนี้คือแพง
ดีเคท
อันนี้คือแพง
แพงเหรอ
แพงมาก
อุ้ยเป็นระดับ R นะครับ
อ่า
ใช่
สองซิมโบ
โหสวยสวยด้วยพี่
ใบละห้าร้อย
เฮ้ย ใบนี้ห้าร้อยเลยเหรอ
ห้าร้อย
ใช่
จริงอ่ะ
พี่จริงเหรอ
อุ้ยขนลุกไอ้ขนลุก
แค่อานะแค่อานะ
อุ้ยขนลุกพี่แล้ว
ขนลุกขนลุกจริง
ขนลุก
ห้าร้อยเลยเหรอ
ใช่แค่อานะไม่ใช่ secret
นี่นะครับเขาคือผู้ทำลายล้างโลกนะครับ
มันเก่งมาก
ครับ
ใช่ ผู้ทำลายล้างโลก
ไป ไปสิบเก้าโลกแล้วเจอโลกที่ยี่สิบแล้ว
โอ้ได้ดีเคทแล้วสบายแล้ว
ได้ทุนไหมเนี่ยพี่
ชึบ
เฮ้ยเบฟอา
อ้าวทำไมซ้ำเอ้ย
อันนี้ secret
มันซ้ำในซองเดียวเลยเหรอ
ใช่มันเป็น secret พี่มันจะมีโลโก้
ยังไงอะ secret ยังไงอะ
โลโก้ตรงเทคอะ
แต่มันไม่ฟอยล์เหรอ ฟอยล์ปะ
ฟอยฟอยฟอยนูนพี่
อ๋อ
ฟอยล์ไหนโลโก้
โลโก้
มันจะมองยากหน่อยโลโก้ตัวเนี้ย
อ๋อนี่เขียนว่า Secret นะครับ
เป็นโลโก้เบฟใช่
ใช่ไหม ไหนโลโก้เบฟตรงไหน
มันจะอยู่ตรงเทคมันอยู่ข้างหลังเหมือนเอ็กแรพี่อารมณ์นั้น
อ่ามันเขียน Secret เอ้ย มีด้วยเออ มีนี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ
มีมีลางๆแล้วเป็นฟอยนูนนะ
อ๋อเห็นแล้ว
โอ้ เป็นฟอยล์แบบฟอยล์แบบกระดาษทรายนะครับฟอยล์กระดาษทราย
ฟอยเอ็กแรพี่
กระดาษทราย
อ่ะ
แล้วก็
ใบต่อไปฟึบ
เป็น
ปึ๊
โอ้โห
คอชีส
บเป็นคอ
ไม่คอ เฮ้ย ถือว่าคุ้มแล้วใช่ไหมได้ใบเนี้ย
ผมดิ อุ้ยก็ดีอะพี่
ก็ดีครับ
ก็ดีเลย
ถ้าผมเปิดซองเดียวผมรวยแล้วนะ อ่ะ มาดูซองต่อไป
พี่จะเอาแบบอารมณ์นั้นเหรอพี่
มาดูซองต่อไปกันครับ
ซองที่สองครับ
มาปะ
อ่ะ ซองที่สอง
มาเล่นกันมาแข่งเล่นเหรอ มา
มาซองที่สองนะครับ
แค่สองแรกก็โอ้
อือหือซองแรกก็เฟี้ยวแล้วอ่ะโฟเซ่ถ้าโฟเซ่แพงสุดใช่ไหม
เดียวแล้ว ต่อไปก็โอเซ่เลย เนี่ยสามใบ
โฟเซ่เท่าไหร่
ซีเคท
โฟเซ่เท่าไหร่
โอเซ่มันใบสามร้อยนะอาธรรมดา
อ๋อ ถูกกว่าดีเคเหรอ
ถูกไฟเหตุแต่มีคนก็อยากได้อยู่
แต่มาหาคนหาเยอะกว่า
อ๋อ โอเค
ใช่
มาแล้ว ใบแรกเปิดมา โอ้โห
มาร์ค
เก่งเก่งนี่เก่ง
เก่งเหรอคอสศูนย์คอสศูนย์
เก่ง ฟอนศูนย์ ใช่ตีลุกได้
อันนี้พลังไดป่ะ หรือไม่ใช่
ใช่พระรองใด
อารมณ์ไหน มาร์ค
มันไรเดอร์ไดเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ เพราะมันมียางติดตรงหัวนม
ตัวด
ผมรู้สึกสะเทือนใจมันดึงๆตอนต่อยกัน เอาต่อไป เฮ้ย ตัวอะไรวะ
อีสะ
อิสะ
อันนี้เรื่องอะไร
พระรองเรื่องคีบะ
ไคบะไอคิบะ
อ๋อ คิบะเหรอ
ไอบะ
คิคิบะมีพลังด้วยเหรอ คิดว่ามีมีแต่พ่อ พ่อแม่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
เมียเมียพ่อ
อ๋อคาลิเบอร์
อุ้ยมาแล้วคาลิเบอร์
คาลิเบอร์
อะไรอ่ะ
ซิโรนอต
เซโรนอส
เออ เซโรนอส ใช่ใช่พระรองเดโน อุ้ยกรีซ
พีท
กรีซโอ้ผมเพิ่งดูฉากการตายเขามาเมื่อวานนะครับ สะเทือนใจมาก
สะเทือนใจมาก
อืม โอ้โหฮิบิกิ อิบุกิ
อ่าชอบอยู่ได้ดีละซาซอส
ซาซอส
อืม โอ้จี
จีที
ที
ตาซอสมันใช้ได้นะห้าสิบปีอ่ะ
เหรอเก่งเหรอ
ตัวใช้ มันเป็นตัวเสริมพี่อืมลงมาเปิดสามใบหยิบได้ใบหนึ่ง
ตัวเนี้ยนะ โอ้
อ๋อ
คือเป็นใบใช้ว่างั้น
ใช่ใบใช้เลย
ไม่ใช่แต่ จีทีเก่งป่ะพี่
นี่นะครับ ไรเดอร์ที่กากที่สุดในยุคในทั้งโชวะและเฮเซ
พี่ พี่ ไม่ได้กากพี่
โอเคไม่เก่ง
แต่แค่เขารับบทเป็นกระสอบทรายแค่นั้นเองพี่ ก็อย่าโดนบิดเขา
เอาง่ายๆหน้ากากแตกทุกตอน
ใช่
ตัวต่อเอ้ย
สกาย
เยสวี
สกาย
อาอา
สกายไรเดอร์
secret ปะ
อาพี่อาพี่เขตดีกว่าคือ
อ่าอ่า เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย อันนี้แพงไหมเนี่ย
อิจิโกะนี่แหละ เอ ซี อาร์
อันนี้นะ
ใช่เนี่ยสูงสุดแล้ว
อันนี้ วี หนึ่งปะ
วี หนึ่งปะวี
วีหนึ่ง
หนึ่งดิ
ใช่
วีหนึ่ง
เอ้ยวี
ใช่ไหม
สองปะวะ
วี หนึ่งหรือวีสองอ่ะ
วีหนึ่งวีหนึ่งวีสอง
วีหนึ่ง วีหนึ่งพี่วีหนึ่ง
ถ้าถ้าวี
วีสอง
สองมาเป็นคอสีอะไร
เอ้ยวีสองวีสองจะเป็นถุงมือสีแดงพี่
วีสองก็มือสีแดงมือสีแดงวีสองอะ
อ๋อวี สองมือสีแดง เฮ้ย อันนี้คือแพง แพงสุดในในบล็อก
ยังนี่ มันก็คือมันคือระดับที่ดีที่สุดในบล็อกเอา
อ๋อ คือมันเป็นระดับที่ดีที่สุด
ได้ระดับสูงสุด
ซึ่งปกติอ่ะมัน มันจะไม่ได้มีให้ดูบล็อกถูกไหม
ใช่ไม่ได้มีให้ทุกอย่าง
ใช่
เฮ้ย
แล้วมันจะออกเรียนออกยากป่ะพี่
นี่ผมซื้อบล็อกเดียว เขาว่า เขาว่าหนึ่ง carton จะมีสี่ใบปะ
อารมณ์นั้นประมาณนั้น
อ่า หนึ่ง carton อ่ะ ก็คือ carton ของบล็อกเนี้ยจะมี จะมีไอ้ระดับเนี้ยแค่สี่ใบ
อ่า กูได้
โอ้ยท่วมแล้วอ่ะ
พี่
ขอชี้เป็น
บอกแร
โอ้โหพอ
ของซัมโต
กรับแม่รับ
ใบนี้เท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยอย่างยุ่นมันก็
ถึงสองพันไหม
ของยุ่นมันมาสี่พันเยนอ่ะสองพันสี่พันเยนอ่ะกี่บาทอ่ะ
เฮ้ย สี่พันเยนเท่ากับกี่บาท
ก็หลักพันอ่ะพี่ใบนึงอ่ะ
เดี๋ยวผมมาดูเดี๋ยวผมดูให้ก่อน
โอ้ยหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งด้วยนะ โอ้ย
ใช่ใช่เหลืองหน่อย
อย่างเท่อะ
ใช่พี่
ใช่เหลืองหน่อยแป๊บนึง
สวยจัดเลยนะ
อ่ะมาซองต่อไป
สลิปสลิปใส่สลิป
ฮะ
ต้องใส่
ใส่ซอง
เออใส่
สลิปด้วย
ใส่ซองก่อน
sleeve ก่อน ใส่ sleeve ก่อน
ซองก่อนซองอยู่ไหน
คุณคุณไปซื้อ คุณไปเอา sleeve ผมมาเลย
ใส่นี่เลย
เดี๋ยวลองใส่ก่อน
ซองใส่ก่อนดีกว่าพี่
สงสัยสงสัยมา เดี๋ยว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 
มี
เออ มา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 โอ้โหสงสัย
เอายัง
พีเคพี่โกแล้วเข้าแรกคุณ
งานสงสัยต้องมาละ ใส่ไว้ก่อน
ใส่บาร์บีเคใส่ไปด้วยพี่
แล้วก็วางแยกไว้
ดีเคทด้วย ดีเคทด้วย
ดีเคด้วยใส่ด้วย
มีแค่สองซองนะครับ
โอ้โห บอกเลยว่าคนลุกครับตอนนี้แค่สองซองก็กำไรแล้วนะกำไรแล้ว
แยกแยกพวกอา
กำไรแล้วใช่ไหมครับดีม
ทำมาโอ้โหพี่
ถือว่ากำไรไหม
กำไรชีวิตแล้วพี่ขนาดนี้
พันเก้ากล่องละพันเก้ากำไรยัง
น่าจะยังหรอก
ประมาณหนึ่งพันสองร้อย
ยังใช่ไหม ไม่แต่ถ้าขายพวกนี้ก็กำไรละ
กำไรแล้ว
จำประมาณหนึ่งพันสองร้อยสิบสองบาท
อ่าคือพวกระดับ อ๋อ
แต่เขาบอกคอมมอนเขาเห็นเขาขายกันใบสามสิบสี่สิบเอง
พวกระดับ common สามสิบบาทใช่ไหมสามสิบห้าสิบประมาณนี้
อืมสามสิบ อืมประมาณนี้แหละครับ
ส่วนระดับ R ก็ร้อยหนึ่ง
ใช่ระดับอาร์
ร้อยหนึ่ง
คือร้อยขึ้นหมด
อ่า โอเค
แต่แต่บล็อกเนี่ยคือออกดีขนาดนี้เลย
เดี๋ยวนะ
แต่ของพี่เคนนัวเลยนะ
ผม ผมมี secret กี่ใบ
พีบีเอาเว็บแยกไว้
เดี๋ยวแยกไว้ก่อน
เบฟแยกไว้
อ้าวบีเคไปไหนห้องลูก
หมดแล้วนี่ secret อยู่นู่นละ
นี่ขีดอยู่ข้างบนละ
เท่ากับว่าตอนเนี้ย ผมสองซองอ่ะ ผมได้ ผมได้คุ้มแล้วนะ
คุ้มป่ะพี่
คุ้มแล้วเพราะว่าที่เหลือมันขายได้อยู่แล้วห้าสิบบาทสามสิบบาทใช่
ที่เหลือก็เอาซองไปขายเลยราคาเต็ม
โอ้ยคนลุก
เลิกเลิก
เฮ้ย
เลิกเปิด
นี่เท่ากับนี่ถ้าเกิดเกิดดับเด็กกันนี่ผมได้แบบใบแพงสุดเลยนะสองสองซองแรก
ผมฟองแรก
หรือไม่น้องก็เป็น trick นะครับ เวลาใครถ้าร้านเขามาเปิดแบบกล่องอย่างเงี้ย เราก็หยิบสองซองแรกพี่ได้เนี่ย ไม่รู้จริงป่ะนะ อ่ะ
แต่คนแต่มักจะดวงดีไม่มีตลอดไปหรอก
ซองต่อไปที่เอาจริงๆที่ผมอยากได้จริงๆอ่ะคือ
สองที่สาม
วี สาม
ปีสาม
ใช่
ไม่น่าออกแล้ว
ผมอยากได้ วี สาม
ถ้าจะออกแค่ R ก็ซีเ
อันนี้จะมีแบบ
เหรอจริงอ่ะ
มันไม่น่าออกไอเลทนั้นซ้ำแล้ว
ไม่มาแล้วใช่ไหม
อืม
อันนี้จะมีแบบครบเลยใช่ป่ะตั้งแต่
โอ้เบฟมาซ้ำอ่ะ
วีหนึ่งจนถึงเซเบอร์ใช่ป่ะ
อืม ใช่
ไอ้ไม่ถึงรีไวท์เลย
เปิดไฟ อ่ารีไวเลย
ถึงมีไว้เลยถึงมีไว้เลย
ใช่ถึงรีไวท์เลย
มีมีไฟถ้าเปิดไฟก็จะ
เฮ้ยดี เอ็น
ดี เอ็น มา
ดี เอ็น ตัวนี้อวยครับใส่ซองหัวขโมยแห่งมิติ <laughs> โอ้โหตายแล้ว
เอาเข้ามาใช่
ตัวอะไรไม่รู้จัก
R Excel
อาเซลอาเซล
Excel มาจากเรื่องอะไรครับ
ดับเบิล
ดับเบิลครับผู้ผู้ล้างแค้นให้กับ
ตัวตัว
พ่อแม่เลย
ครอบครัวตัวเอง
นี้ตัวนี้ตัวโกงเปล่า
ไม่เป็นพลองครับ
พะลองพะลองพะลอง
อ๋อพะลอง
มาร์คไม
โอ้โหซ้ำอ่ะ
มา
แต่จริงๆเป็นใบใช้ใช่ไหม
มันเป็นคอมมอนไง
เดลต้า
โอ้โหเดลต้าทำไมมาคอร์สสองเองอ่ะ
เดลต้าที่สามารถใครใครก็ได้
ทำไมมันดูกากจังวะ
ทุกคนใส่ได้หมด
เฮ้ยโซดา
ห่วยเหรอ
มันเป็นเอ็กเซลไง
อ๋อโซดาเป็นเอ็กเซล
เล่าเลยครับ
ครับสวัสดีครับ ตัวนี้อิบุกิปะ
อ่ะไออิวบีไปแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอโทโรโลกิ
เทโรกิ
โอโทโรกิเป็นสายกีตาร์เฮ้ย
ที่จำได้
double
ดับเบิล
double
แต่ผมชอบ art นี้นะพี่
เรทอาร์นี่เรทอาร์สวยนะเนี่ย
double เยี่ยโคตรเท่อะ
โคตรสวยเลย
สวย
ใบต่อไป
ไม่เปลี่ยน
ใบต่อไป
เฮ้ย
โอ้ยบีม
โอเซ่
พี่ผมซื้อต่อ
เฉยเลย
เลย
เฉยเลยว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมอาร์มันมาสองใบติดอ่ะ
เฉยเลยว่ะ
มันเป็น secret
เท่ากับไม่มี secret หรอ
มีมีอีกใบหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ซีโร่
แพง
เยสซีโร่วัน
ไอ้นี่ก็แพง
เฮ้ย Zero One มาแล้ว
รอบนี้หมูท้าแถวท่วม
มันเป็น secret นะพี่เจอวัน
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เออ Zero One เป็น secret
พี่ขอดูพี่คอขอดูคอหน่อยพี่
โคตรสวย
Zero One เป็น secret เฮ้ยคอนี่ก็เป็นคอพิเศษนะเท่าที่เห็นใช่ไหม
ใช่
ครับ
คอชี้มันแต่ละเรื่องพี่
เป็นคอเป็นคอที่เป็นสัญลักษณ์เรื่องอ่ะ
อันนี้มันคลิปอะ
ใช่
อันนี้คลิปอยู่อยู่อยู่
เขาไม่ใช้กันเลยเขา
ใช่ไหม
ข้างบนพี่
เก็บขายกันหมดเลย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เหรอขายได้เหรอ
ขายได้พี่
ขออนุญาตครับ
ไหนอันนี้อันนี้เรื่องจากเรื่องคิบะนี่นี่ไงโซคอเป็นคิบะ
คิบะคิบะ อันนี้
เปิดมามี
เฮ้ยเท่ากับซองนี้คุ้มนะ ซองนี้ได้ อา สามใบเลย
โคตรดี
อันนี้จะเป็นคุโมโตะกับเบสพี่
เออ เอาเหรอ
ขอให้โฟเซ่ซ้ำนะขอ
ใช่
อ๋อ
โฟเซ่ซ้ำนะ
เดี๋ยวขอแยก
ผมใส่ซองเลย ผมใส่ซองเลย
ขอกระดาษก่อน
ผมใส่ซองเลย
พี่เจมีคนได้มีคนเปิดได้โพเซ่แล้ว
คนลุกอยากได้ผมที่จัด
ผมใส่ซองเลย นี่ครับ เพราะเพราะว่าอุปกรณ์แปลงร่างเรียกมานะครับ
พี่
พี่จะซื้อรูปพันสวยจริง
บาลอนอย่ามานะ บาลอนอย่า
อย่าเอาอย่างนั้นดิ
เดี๋ยวบาลอน secret เลย
อย่าบูลลี่บารอน
เดี๋ยวบาลอนมา secret เลย
บาลอนนี่คือกระสอบทรายในในกระสอบทรายดี
กระสอบทรายชั้นดี พี่
ก่อนจะเท่
โอ้โห นี่อันนี้ Zero One secret คือ
เท
secret จะเป็น
เป็นโลโก้เรื่อง
เออเป็นฟอยล์
โลโก้เรื่อง
เออ นี่ไง
นี่ไงเห็นแล้ว
อย่าอย่าบูลลี่อย่าบูลลี่บารอน
ถ้าเรื่องอื่นอ่าอย่างอันนี้เป็น R ธรรมดาจะไม่มี
อันนี้ R เฉย
อันนี้ก็ R ธรรมดาใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ครับ
จะไม่มี
ซองนึงมันมีสิทธิ์ R ออก R สองใบด้วย
โอ้ย สวยสวย
สวย
อ่ะ มา เฮ้ย
มาซองที่สี่ครับ
ผมว่าผมว่ากล่องนี้ดีมากเลยนะ ต้องขอบคุณคนที่หยิบมาให้
ซองที่สี่ครับ
ขายขายกล่องนี้ต่อพี่พัน
ฮะ ไม่ทันแล้วดีม ไม่ทันแล้ว
อันนี้พี่เป็นคนเลือกเองเหรอหรือคนเดี๋ยวเขา
เออ เขาหยิบมาให้เออ
รีบให้ โอ้ยเขาน่าจะลงดีนะ
แล้วร้านนั้นขอขอชื่อร้านนั้นหน่อยครับผมจะไม่ซื้อร้านนั้น
อ๋อ สั่งมาจาก เค เอ็น เค เลยครับ
มาคิรี่
ทีนี่มาไง
โรคิลี่ เกส
ตี
เกรส
เกส
เกรสที่บอกบอกมันได้นี่เลย
สาภู เจเซอร์
เกเซอร์เซเซอร์
ไอ้ทางที่ซื้อ
เฮ้ย
ทากิสึ
สวยจัด
นี่มันเมลอนใช่ไหม
เมลอน
ใช่ใช่เมลอน สเปกเตอร์
อือหือไอคอนสเปกเตอร์เรียกเข้ามา
มาแล้วเหรอ
ไม่ต้องมาอะไรนะกู
โอ้โหมาแล้วครับ คู่เกย์กับกับมาไรเดอร์เบดนะครับ
ใครใคร
อย่าบูลลี่ครับอย่าบูลลี่
คาริ
นี่ยุคสังคมเปิดกว้างแอล
เอ้า
จีบี
แล้วผมแล้วผมพูดไม่ได้เหรอ
ทีคิว
ไม่ได้เหรอ
ก็เขาเป็นเกย์อะฮาจิเมะอะ
ครับ
ฮาจิเมะก็คู่เกียร์ของเคซากิอ่ะ
อย่าบูลลี่ครับ ผมรู้นะพี่คิดอะไรอยู่
ต่อไป โอ้โห มาแล้วกาเซต
คู่แกคู่คู่เกย์มาแล้ว
ไม่ใช่มากาเซตใช่ไหมมันชื่ออะไรนะกาแท็ก
กล้าแท็กอะ
กาแท็ก
กาแท็ก
การแท็ก
โอจา
โอจา
เก่งนะ
โอจามีการ์ดด้วยเหรอ
มีมีพี่
เก่งเก่งใช่ไหมตัวเนี้ย
ว้าวตัวเองมาเก่งจริง
ผม
มีราคาไหม
มีมี
ปกติพี่
มีใครสาบไหมผมชอบใครสาบ
อ๋อ ปกติ เฮ้ยจีโอเหี้ย
พี่บอสพี่บอสอะไรเนี่ย
จีโอ
เดี๋ยว
นี่มันรวมตัวแพงเลยอ่ะ
มีมีใครสาบไหมผมชอบใครสาบมาก
ใครสาออกแล้ว
มีมีมี
ออกแล้ว
ๆอุซากะมาสโตะ
ยังไม่มาเลยใครสะ
ใครสายังไม่มา
ขอโฟเซ่อีกใบให้น้องดีมแล้วกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
ซีคอร์ส
สีคอร์สมา
ดีไป
ใบสุดท้าย ใบสุดท้าย โอ้โหคอ
มันหมดแล้วพี่
ดับเบิลเฮ้ย
อะไรอะ double เหรอ
ดับเบิล
ซีคอนมันเป็นนี่ซีเข็ดนะ
ใช่เหรอ
ใช่ดิใบท้ายซีเข็ด
เออใช่ใช่ใช่โอ้โห
เฮ้ยแต่ผมชอบแต่ผมชอบนะพี่มันสวยอ่ะ
คอคิดอะสวย
เออ
มีแต่คนสะสม
โดเลย
ใช่ เอาผมโดนดับเบิลครับ
ตายแล้วตายแล้ว
มาบ้า
พี่ครบแล้วพี่สามใบแพงสุดในในกล่อง
จริงอะ
นี่นี่
แพงสุดในกล่องคือครบ
นี่
ก็จี
แล้ว
พี่พี่ต้องไปตัดต่อเวลาเปิดเจอ
โอซีเขตโมเซ่
นี่ครับสมปอน
secret ตัวไหนเพลงเพลงเพลง โอพีนั้นต้องขึ้น
ใบที่แพงที่สุดในบล็อกครับ
เย้
เยส
โอ้โหสุดยอด
ท่วมแล้วต้องเลี้ยงหมูท้าละ
เพลงเก่าแล้วนี่เพลงเก่า
ฮะ
ท่วมละ
ประเด็นคือถ้าไม่ได้ วี หนึ่ง อีกก็น่าจะเก็บ อุ๊ยเผลอๆสั่งอีกกล่องมาเปิดว่ะ
นี่พี่เอางี้พี่เปิด secret พี่เกิดเปิด secret มาเจอหน้าใครพี่ก็เอาเพลง
ทำไม
โอ พี คนนั้นขึ้นตัดเข้าคลิป
เออ
อยากจะเจอคดีโศกนาฏกรรมแบบเดิมไหมพี่
อ่ะ มาดู มาดูไปต่อไป อุ๊ย อุ๊ยซองนี้ฉีกขาดอ่ะ
ไคสาไคสา
โอ้โหตายแล้ว ตายแล้วซองนี้ฉีกขาด
ใครสั่งออกแล้ว
ชอบไคสามาก
สะเทือนใจ ใครสาคือดีเหรอ
ๆไม่ไม่ชอบไคสานะชอบคุสกะวาซาโตะ
โอ้โหซ้ำอ่ะ
ซีโร่นอต
เซโลนอต
แม่งโคตรเท่เลย
เมเทโอ
โอ้เมเนโอเฮ้ยซ้ำอ่ะ
ซ้ำซ้ำ
เป็นคนเฮียที่โคตรเท่เลย
เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดเองไม่เร็วอ่ะ
นี่สาม
โอ้โห
เอสลาด้า นี่ไงบาเลยบาลอน
วาร้อน เรียกมาแล้ว
บารอน
เรียกมาแล้ว
กระสอบทรายในกระสอบทราย
พี่
อย่าบูลลี่บา
ดีนะครับ
อย่าบูลลี่เขา
รอน
กล้วย
ก็รู้
อย่าบูลลี่บารอน
สไน
มา
สไน
โอทิกไม่มี
สามได้
เซรามูน
เฮ้ย
เฮ้ยเซเลอร์มูนไอ
สวยนะ เซรามูนอะไร
เซเลอร์มูน
เซเลอร์มูนมาจากไหนวะ มาจากไหนชาโดว์มูน
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง
มาแล้วนี่พระรอง
กาเลน
อ่า คนนี้ คนนี้เขาเรียกว่าอะไรพระรอง
ฮาจิบานะ
ไม่ไม่
คุณทาจิบินะทำไมทำไมถึงยืนดูเฉยๆล่ะครับ
พี่ เขาเรียกว่า
คุณอาจิบนะ
พี่
คุณทาจิบินะทำไมถึงยืนดูเฉยๆล่ะครับ
พี่รู้ว่าในมีเขาเรียกว่าอะไรเขารู้ว่าในมีเขาเรียกว่าอะไรไอ้หนังหมา
ฮะ เขาเรียกว่าอะไร ทำไมอ่ะ
คือ
อ๋อเขามาขาย ขายเสื้อ
ป่าฟัวฟัน
คน
อันนี้ถูกอันล็อก
ไม่คุณทาจิบินะทำไมถึงยืนถึงทำไมถึงเอาแต่ยืนดูล่ะครับ
ใบต่อไป เฮ้ยซ้ำอีกแล้วอ่ะ
มันเป็นคอมมอนนะ
ไอ้หนังหมา
แบ่งปัน
ซ้ำยับเลยอ่ะ เฮ้ย มาแล้วเนี่ยอยากได้เนี่ยใบที่ผม
เฮ้ยวีซี
วีสามอ่ะ
ต้องการ
แต่มันเป็นอาธรรมดานะ
วีสาม
วีสาม
บิดบิด
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
เบี้ยวเบี้ยวแปลงเป็นในมดเขียว วี สาม
ใบต่อไป secret secret ไหนทำไม secret เป็นไหนอ่ะ
เฮ้ย ไหน
โอ้โหโหซี่
อันนี้โฮเซ่
คอโฟซี่ก็มา
ต้องมาพี่ต้องขายต้องขายเนี่ย
อ่ะพี่ดีเอาไปเลยครับ ครับ
โคตร
มาครับวี
พี่ชอบโฟเซ่เหรอ
สาม
ใช่
ไอหัวจรวดอะนะ
อืม
ถามจริง
ไม่
มันดีเหรอ
ผมโคตรเกลียดเลยเป็นมาเลยที่ผมดีไซน์โคตรเกลียดเกลียดไว้เกลียดชิบหาย
นี่นี่คือตัวที่ผมอวยมากนะ
ไม่พี่กระดา
ผมบอกเลย นี่คือตัวที่
ไม่แต่กู
แต่พี่เนื้อเรื่องมันพี่ชอบอ่ะ
ผมอวยมาก
ไม่แต่กู
ไอเนื้อเรื่องอ่ะดีแต่คือไอ้ดีไซน์แม่งเหี้ย
ไม่แต่กูแต่กู
เปิดมาผมชนะ
ผมชอบตอนจบมากเลยโอ้โหแม่งเอาร่างมนุษย์ใส่กับลาดบอสไอ้เหี้ยทำไม่ได้
ไม่
ชนะด้วย
ไม่ไม่ไม่ต่อรัดบอสกับทืบกับผอ
ยาว อ่ะมาที่ซองต่อไปนะครับ
โคตรเหี้ย ก่อน ดูแม่งเปิดดูแม่งเปิด skill
มาที่ซองต่อไป
กระทืบกระทืบจนแบบ <laughs> จนผอคือร่าง
วันนี้ไปที่ไหนวันที่ห้าใช่ป่ะ
เปิดเพลงมาได้คุ้มเลย
โฟเซ่นี่คือแบบ
โคตรเหี้ย
ไม่มีบทไม่มีบทใน จี โอ ด้วย
ซองที่หกอ่ะ
ใช่เศร้าจัดเลย
โอ้โหเปิดมา
ดีไซน์เหี้ยจัด
เฮ้ยใครสามไม่มาทีวะ
เด็ก เด็กโคม
คุสกะไม่ชอบไคสะ
เอาไปใส่
คลอส
โอ้ ครอสมา
ชอบคุสกะมาสโตะ
นี่ ครอส บรรโจ
คอนโจ
พระพระเอกเนี่ย
พระเอกของเรื่อง
ฮัลโหล
ใช่พระเอกเหรอ
ไม่คู่
พระเอก
พระรองดิ
เกคู่เก
บทเด่นบทเด่น
เด่นเกิน ดูเกน
โอ้
เบด
ตอนจบก็เป็นคู่เกย์
มอไซค์
เลเซอร์
เลเซอร์แต่ผมอวยนะพี่
เหรอ คุณอวยเหรอ
ตอนจบก็เป็นคู่เกย์กับกับไอ้นี่
ใช่
กับใคร
พระเอกเลย
กับพระเอก
กับพระเอก
พระเอกชื่ออะไร คิริวเซนโตะ
เออเซโตะ
โอ้ เดลต้าสาม
เดต้า
เดลต้าสองตัวแล้ว
ไฟ
เฮ้ย
ที่มาแล้วไฟ
โคตรอวยตัวเนี้ย
มาใบต่อไป เอ็กเซ
เอสเซ
เอ็กเซ secret
ซีเคซีเค
ไม่ใช่
ไม่ใช่ต้องมีใบเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ย แสดงว่ามี
อาร์มา
secret อีกใบ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แร่สองใบสอง
เอ้ย
โฟ
เฮ้ย
โอเซ่อีกใบว่ะโห
secret ด้วย
ไอ้นี่ ขออะไรได้นั่นว่ะ
ไฟ
ของจริง
ไม่รู้ขายมันไม่หมดแล้ว
ไฟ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 
เฮ้ยผมชอบผมชอบอันนี้ผมชอบ
ของจริงว่ะขออะไรได้นั่นเลยว่ะ
ของ
พี่เดม
แล้วเป็นพลังของเซอร์วิสที่ผมมา
จริงครับ
พี่เดม
นี่คือพลังของ
พี่เดมไปเอาสวิตช์ของเขามาเลย
ดีมต้องซื้อมาเปิดแล้วล่ะดีม
ออกอีกใบหนึ่ง
อีกใบหนึ่งพี่เหมาพี่เหมาเลย
เฮ้ย
เหมาเลย
ดีมต้องซื้อมาเปิดแล้วล่ะดีม
ยี่
เฮ้ย
ชอบอยู่ไม่กี่ตัวเองเปิดมันไม่ไหว
เก็บไฟผมหน่อยนะผมสนผมสนอยู่
ไม่เก็บครับผมผมจะเก็บเองอันนี้ผมซื้อมาเก็บเอง
โอ้ยออก
คุณสมเชน
ไม่ขายเหรอ
ออกมาซ้ำอีกใบหนึ่งขอออกมาซ้ำ
ขายสิ
ท่วมแล้ว
ออกซ้ำเลย
ขายใบซ้ำ
หมูท้าแล้วพี่
ออกมาซ้ำสักใบหนึ่ง
ขอขอวีหนึ่งได้ไหมจะได้ขายวีหนึ่งไปนะ
โอ้พี่ไม่เก่ง
ออกเอาไฟออกมาด้วยเอาไฟออกมา
โอ้โหวอลเคน
จะว่าไปช่องเราก็ล้างมานานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
วอลเคนล้างมานานเทา
โอ้
ทาเซอร์
เซอร์
เก่ง
เก่งเหรอ
เก่ง
เก่งมาเสื่อมเยอะเสื่อมสามรอบ
ไม่
เก่งเหรอ เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ Excel มันเก่ง
ไม่
แต่ในแต่ในแต่ในเรื่องกากมากนะ
เก่งพี่
อย่าบูลลี่
พี่
ในเรื่องมันเก่งอยู่แป๊บนึงอะ
ในเรื่องเขาไม่ได้มาโชว์แค่เข็มขัดพี่เขาจะมาโชว์
เฮ้ย โรกโคตรเท่อะ
โลก เท่
โลกว่ะ
ไอ้หนวด
ไอ้ยอด
ไอ้หนวดไอ้หนวดบ้าแฟชั่น
ออกจะเท่
เบิร์ด
อันนี้จากเรื่อง
ตอนแรกตอนแรก
อาร์โอส
ตอนแรกไม่ชอบแม่งเลยเหี้ยแต่พอหลังๆว่าแม่งก็ชอบ
ไรเดอร์โอ๊ต โอ้ยคาลิส
ขายเสื้อไอ้เหี้ยอยากชอบอ่ะ
ไคซา
เฮ้ย มาแล้วไคซา
มาแล้ว
มาแล้ว ในที่สุดก็มา
น่าจะมีอาร์ตคุสกะมาสโตะนะ
โอ้ย เออ ถ้ามีอะเท่เลยเป็นแกนวอล์กเฮ้ย
โหซื้อเลยอ่ะซื้อ
แบล็ค
แบ็คแบ็ค
ไม่ใช่ว่าเท่นะคนเก็บเยอะ
แบ็คอาร์เอ็ก
เขาคือเด็กเส้นเด็กเส้นแห่งเซนไตเอ้ยแห่งแห่งไรเดอร์
เฮ้ยคูก็ มี secret อีกใบ
มีซีเช็ดอีกใบ
เฮ้ยเฮ้ย
คูกาก
เอ้ย
เทเซอร์
ว่า
เลเซอร์
ว่า
ปล่อย
ว่า
ปล่อยเหงาเลย
ว่า
ปล่อยเงาเฉย
ฮิบิกิ
เหงาเลยอะ
บิกิ
โอกาสหกหมื่น
สสรุปคือถ้าได้ secret เป็น R ก็ดี
หกหมื่นหนึ่ง
ใช่ไหม
ไม่ใช่เกมมันเป็น R เลยเออเออไม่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 เสมอไปนี่หว่า
ไม่เสมอไป
เพราะ secret มันมีทุกใบเลย
สามารถ
ตอนนี้เหลือสามซองแล้วเฮ้ยผมว่าคุ้มมากเลยนะเนี่ย
ผมอะ
เท่ากับตกใบละสิบเก้าบาทประมาณนี้
คุ้มอยู่แล้วครับแต่เปิดได้ดีก็ลองคุ้มครับ
เอามีคนมีคนเจ๊งด้วยเหรอ
โอ้ยเยอะแยะพี่
ก็มีบ้าง
เยอะแยะ
เหรอ
ขึ้นชื่อว่ากาชา
มา
ขึ้นชื่อว่ากาชา
คารีเบอร์
คาลิเบอร์
ตามไปแล้ว
เอ็กเซล
เฮ้ย
ซ้ำ
กี่ใบอ่ะ
เมลอน
กาชาน่ะหมาย
อุ้ย
เกตมุ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอให้ซ้ำขอให้ซ้ำ
กาชาน่ะไม่ใช่สิ่งของแต่มันคือ
ทำไมอยากได้เหรอ
อยากได้ได้ใช้
วัฒนธรรม
อันนี้เอาไปสะสมหรือไปใช้
ใช้
อ๋อ วอลแคนไหมอะวอลแคนเอามั้งไหม
แค่สามแล้วอยากอยาก
เอามั้งไหมวอลแคนอะ
ได้ได้ได้
เลนเกล
ตอนนี้พระเอกของเล่น
เรียวเกน
มาว่ะ จีทีหวยเอ้ย
จีทีว่ะไอ้เหี้ย
สองตัวแล้วพระเอกก็ไม่มาเลย
เฮ้ยเฮ้ยสิ
จีที
เฮ้ย
โอ้
มึงมาเยอะแล้ว
พระเอกเป็นแรง
ซีรีส์ฮิบิกิเนี่ยไม่ชอบเฮ้ย วีหนึ่งวะไอ้วีสองวีสอง
วีหนึ่งใช่ไหมพี่
อันนี้มันวีหนึ่งที่
วีสอง
วีหนึ่งจะมี
พี่
ร่างร่างแบบ
วีหนึ่งจะมีสองขีด
อ้าวอันนี้ไม่ใช่วีหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่มันเป็น
วีหนึ่งจะมีสองขีดพี่ถ้าวีสองจะมี
มันมันเป็นร่างไอ้นี่
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มัน
ขีดเดียว
ร่างแรกเลยสีแรกเลย
ตั้งละ
อ๋อวีหนึ่งสีแรก
สีแรกเลย
อ๋อเท่ากับเราต้องสะสมวีหนึ่งสองสี
ใช่วีหนึ่งมีสองสี
มันจะมีสองใบเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่มีอาร์สองใบ
เฮ้ยแต่วีหนึ่งวีสามเราใช่ไหมพี่
มาเฮ้ยดีเคซ้ำไอ้
เฮ้ยดีเขต
เฮ้ยเดี๋ยว
เหี้ย
นี่มีมีเขียนมีเขียนปะเนี่ย
ดีเคซ้ำ secret
มีเขียนด้วย
มีนาอยู่คูโปกี
เหี้ย
ไป
แล้วคอล่ะ
ไปโอ้
โอส
โอ๊ต
ไปขายซะ
ดีเดอ
เฮ้ยดีเค secret ได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
พูดไปถึงดามไม่ถึง
ถึงพันไหม
สามล้านห้าครับ
น่าจะอย่างถึงพันน่าจะเป็นไอ้อันนั้นอ่ะ
อ๋อไออาร์ตอย่างเงี้ยเหรอดีเคอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โอ้โหใส่ซองเลยครับใส่ซองเลย
มีสิบเอ็ดห้าสิบปีกันอยู่แต่ธรรมดา
งานคือโปกี้
คุ้มค่ามากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะสั่งมาอีกกล่องแล้วครับติดใจ
แล้วรอบนี้เกลือแล้วก็มาบ่นแล้วก็มาร้อง โอ้เกลือตอนแรกตอนแรกก็ได้ทุนคืนตอนแรกก็ท่วมแล้วแหละพอสั่งไว้กล่องนึงเจ๊งเลย
ทีเดียวจากห้า
มันมีเกลือด้วยเหรอ
เรียบร้อย
เนี่ยสิ่งที่มันคือ
มันมีคนเกลือเหรอถามจริงๆมีเหรอดีม
ไม่ใช่มัน มันก็มีเหรอพี่
มันก็มีนะ
เกลือเกลือในที่นี้คือยังไง
ไม่มันไม่ได้พวกอันนั้นอ่ะ
นะ
เปิดมาแล้วขาดทุนน่ะเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ที่อยากต้องการเลยอ่ะ
ไม่ได้ตัวแพง
คือเปิดมาแล้วขาดทุน
ใช่
เออ
ไม่ได้พวกดีเคดีโอ
มีด้วยเหรอ
เกลือ
เกลือ
อืม
ห่วยเลย
ขึ้นชื่อว่ากาชา
เฮ้ยมาแล้วดีมเนี่ย
เกนมุ
มันก็เหมือนความรักอ่ะก็มีสำเร็จมีล้มเหลว
ก็นี่ไงอันนี้มันบวก บวก
อืม
ดีเอ็นมาซ้ำว่ะ
ดีเอ็น
อ๋อ
ไนท์
ไน
ไหนสามสาม
ซ้ำละ
ที่วันนี้โซบะ
อะไรไหม
ซาซอส
เออ ไอตัวนี้ตัวใช้
ไหนมาครบสามเลย
อันนี้
โซดา
โซดา
ตามบวกสามพัน
คิบะ
ฮิบะ
เดี๋ยวบอกหน้าเขามีซับของ
ผมผมอยากได้อีกตัวคือมดเอ็ก
มดเอ็ก
อันนี้บวกสอง
โห
ยังไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย
เก้า
มดเอ็ก
คาเมนไรเดอร์เอ็กว่ะ
อาว่ะอาว่ะแสดงว่ามี secret อีกใบเอ้ยเฮ้ยสตองเกอร์
สต็อกเกอร์
โอ้ย
อเมซอนมาได้ไหมอเมซอน
ฮะ
secret
อ่าไม่เอาเอง
อเมซอน
ไม่เอาเองอะ
อเมซอนเอาซูเปอร์วันเหรอพี่
อเมซอน secret โอ้เป็น common อ่ะ
เรานี่หลายใจนะเนี่ย
โอ้
โอ้ปวดหัวเลย
อ่า
พันเดียวเลย
เรียบร้อย
ท้อแท้เลยเดด
โยนเลย
อะไรอะ
โอ
เดนโอ
อ่าของสุดท้าย
บวกห้าพัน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 
สองสุดท้ายแล้วเหรอ
ก็ซ้าย
อะไรทำไมมันเวลาแห่งความสุขมันหมดไปเร็วจัง
ไปพี่
เนี่ยถ้าสุ่มได้เกลือจะไม่พูดอย่างนี้นะ เมื่อไหร่จะจบสักที
ไปใช่ ไปพี่ อ่ะอีกสักกล่องหนึ่ง
ไม่สิเราจะพูดอย่างนั้นเออเดี๋ยวสั่งอีกกล่องดีกว่า
เรียบร้อยทีเนี้ยเจ๊ง <laughs> รอบเนี้ยเจ๊งเลย
แต่ตอนเนี้ย ไม่แต่ตอนเนี้ยได้กำไรจากพี่ดีมแล้ว
อืมได้กำไรจากดีมแล้ว
พี่กาชามันก็หอมหวานอย่างนี้แหละแรกๆมันก็มาล่อซื้อเราพอเราเริ่มหลงพอเราเริ่มถลำลึกเข้าไปมันก็ทำมันก็ทำร้ายเรา
ไม่เราเราชอบไงมันสวยการ์ดมันสวย
เนี่ยช่วงนี้โปเกมอนหยุดไม่ใช่เหรอ
ฮะ
โปเกมอนหยุดในประเทศเหรอ
แต่คุ้มมากนะเพราะมันเป็นเลเซอร์ทุกทุกใบเลยเนี่ย
โอ้ยการยุ่นอะ
เลเซอร์
ฟอร์เลยฟอยทุกใบเลย
ว่าการเข้าแข่งไหม
นี่แล้วดูหลังการ์ดก็โอ้โห สวยงาม Battle Spirit
ตัด ภาพมาที่บี เอส ไอ เอาแม่งเอา
ตัด
Flavor Text ออก
สไน
ผมเป็นคนที่ชอบอ่าน flavor text มากเลยนะ
เฮ้ยบีสว่ะ
บีส
บี
มันจะ
สวย
สบีสยังไม่มาเลยนะ
แบบบันทึกราชันต่างมิติ
ยังไม่มาเลย
ใบนี้เก่งไหม Accel
ที่นู่นนี่
ไม่ไม่รู้อ่ะพี่จำจุดไม่ได้ตรงรอไม่ค่อยได้อ่านมา
เออพักไอ้เนี่ย
อ๋อ โอ้มาแล้ววาคิลี่
พักสตาร์ทมาได้ไง
โล
โลก
โลกเท่
ไอ้หนวด
เท่นะตอนแรกอะ
ที่ตอนแรกโอ้ยตอนหลังๆก็เท่โอ้โหขายเสื้อโอ้โหแม่งอย่างเท่เลย
ไอช่วงแต่งตัวเลย
เดอะบี
เฮ้ยใคร
ชอบเลย
ทำได้ยังไงวะ
วะ
เดอะบี
จากเรื่อง
แฟชั่นคือเดือดเดือด
คาบุโตะ
หมดหมดหมดตอนแบบโอ้โหหมดจากการที่เรายืนเก๊กในในโอพีอะแม่งหมดแล้วหมดแล้ว
คาบุโตะ เฮ้ยเทนโด
เฮ้ย ในที่สุด
เอาโต๊ะ
ในที่สุด เปิดมาสิบบล็อกคาบุโตะเพิ่งออก
แพงไหม
ไม่นาน
ไม่น่านะ
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ร้อยร้อยอ่า
นี่มันพี่เทพเลยนะ
เทพ
เออ
แต่ดีเคเทพกว่า
แต่ส่วนแต่ส่วนของภาค
เฮ้ยแสดงว่ามี secret อีกใบ
แต่ส่วนของภาคคาบุโตะเนี่ยมันจะตั้งแต่ตัวอากิโตะ
ชึบอากิโตะมา
อืม
อ๋อครบแล้วพระเอก
แล้ว พระเอกยังไม่ครบอ่ะ
ขาใครอ่ะ
อเมซอน
เดนโอก็ไม่ออก
ไม่รับไม่รับชวัย
เดนโอก็ไม่ออกพี่
มา
หมาแน่ เลย
Here we go คาเตโล
เอ้ย
นี่ไง
เฮียอะไรวะเนี่ย
เนี่ยแหละพระเอกจินชิน
จินจิน
แมงกุจิ
ไรเดอร์ชิน
ดีเคสุดท้าย
เป็นอันนี้เป็นไรเดอร์ที่ยุคตกต่ำ
อ๋ออ๋ออ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วไอ้เหี้ยโอ้โหเออ
ที่ที่ตำแปลงร่างแล้วตาปูดอะ
จำชื่อโอ้โห
ไรเดอร์จินหรือชินนะ
ชิน
ชินชินเออ
โอ้โหเกือบลืมไปแล้วเนี่ยพูดชื่ออ๋อ
ประประเด็นคือเป็น secret ด้วยนะ
ไอ้เหี้ย
เดินเดินมานึกว่าสัตว์ประหลาด
แต่คือแต่คือพระเอกอะ
เออ แม่ง
มันก็คือพระเอกอะสรุป
ใช่เรื่องมีอยู่สองตอนสามตอน จบ
โอเคครับ วันนี้ก็
ไม่ไหวกระแสไม่ไหว
วันนี้ก็ถามว่าถามใจว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะครับ แต่ว่า
ก็คงครับ
ถ้าเราชอบอะครับ สิ่งใดมันก็จะคุ้มนะครับ
ก็เหมือนความรักอะครับ
ออกมาความรักมาแล้ว
ถ้าเราชอบอะพยายามไปมันก็คุ้ม
คืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันผมมั่วเหมือนกันอะ
อะไร
มั่วตัวไปทั่ว
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า rate rate อ่า ที่เราได้ดีๆ มีอะไรบ้าง
ซองได้มาบานเลยอ่าน
อ่ะ ได้มาบาทเลยอุ้ยเนี่ย ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่ามันก็ตกขายได้ประมาณใบละร้อย ยกเว้น secret นะ ยกเว้น secret พวก common มันได้ไม่ถึงมั้ง
ผมไม่มาทำ
ใช่ไหมไม่ถึงมั้ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไรมากนี่ได้เบรฟเบรฟ secret
ขายได้ขายละราคานั้นอะจริงแต่ถามว่ามีคนรับหรือเปล่า
คาบุโตะ
อืม
หาคนรับไม่ได้
อ่ะพอเราไม่คอมีครับ
Black อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็คูกะ
อุกา
แล้วก็ตัวตัวอะไรไม่รู้ secret
เข็ด เลเซอร์
เซอร์
จากเรื่อง
ไดพี่
ได
ไรเดอร์คนที่สาม
ได้ อ๋อ
ตอนแรกเป็นตัวโกง
ไม่ใช่พระรองใช่ไหม
ฉีกนี้ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหลือที่ขอพลอง
อารมณ์อารมณ์ประมาณเลงเกล
อารมณ์แบบ
ไม่ใช่
ฉีกนี้ฮะ
คาริสอ่ะ
อ๋อ คาริส
ตอนแรกเป็นตัวร้ายเนี่ย
ใช่
ไฟนะฮะ
แล้วก็ไปจับคู่กับมัก
ไฟ เอสเซ
ใช่ใช่เออแล้วก็มากลายเป็นคู่ไง
เอ็กเซ
โฟเซ
แล้วก็โฟเซ่ secret นะครับ
แล้วตอนแล้วพอมาอยู่กับเอกไม่ตลกหน้าตายเลยเฮีย
ก็จะมีมีสัญลักษณ์
จากเป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้
มีสัญลักษณ์เรื่องอยู่เห็นไหม
หมดแล้วความเข้ม
แต่แต่วอเตอร์มอนยากหน่อย
ใช่โฟเซ่ secret
อันนั้นมันแรงหรือเปล่า
เป็นอ่า
มันเข็ด
secret ครับ
ซีเคต
secret
สีขาวแรงมอง
แล้วก็ Shadow Moon ไปนี้
ยากหน่อย
เซเลอร์มูน
ผมชอบ ออกไปเดียวเองอะ
แล้วนี่
ไนท์
ไม้นี่มองอย่างชัดเลยโลโก้
ไนท์ซีเคท
วีสาม
วี สาม
จีโอ
จี โอ
ชอบจริงๆนะ
ใบนี้แพงใช่ไหม
อยากแพง
อ่า ราคาประมาณสามร้อย
อืม
มันบอกเขาจะตอบกลับมาชอบ
อ๋อ
สี่คอร์ส
ดีไซน์
ซีคอร์ส
ไม่อยู่ดีเขียนได้เลย
ซีโร่วัน
ซีละวันเป็น secret นะครับโอ้โห
แล้วชอบพวกคนจริง
แพงแพง
อันนี้เห็นชัดเจนเลย
ผมอวยมากนะตัวเนี้ย ผมชอบมาก
ใช่ชอบมาก
คือมันเอาไปเล่นกับ deck เอ่อเซเลวันได้
จะปุบปากเลยปุบปาก
ได้ได้เพราะมันน้อยมันลงมาคอบูด้วย
ได้
อ๋อ แล้วก็โฟเซ่อีกใบ
อ๋ออันนั้นยังยังไม่แอดไปเลย
คุ้มนะครับได้โฟเซ่ถือว่าคุ้ม
เก็บไว้เก็บไว้
เพราะมีน้องในร้านอยากซื้อ <laughs> double
เราก็เราก็อย่าเซฟไฟนะ
ดี เอ็น
ออกมาเดียวกันอีก
ก็เหมือนความรักอะครับ
อากิโตะ
อากิโตะ จิน
ฮากุจิ
ชิน ชิน
มาชิน
แล้วก็คิบะ
ที่บาของเกม
ทุกอย่าง
ส
สตอก
ครับเกม
ตรอง
เกอร์
ทุกอย่างคือความรัก
เกอร์ อ่า อันนี้วี
ที่โกเวอร์ชันแรก
หนึ่งวีหนึ่ง
วีหนึ่ง
เวอร์ชันแรก ดีเคทนะฮะ secret ด้วย ดู secret ก็จะมีสัญลักษณ์อย่างนี้
แล้วเขาปิดคลิปหนีแล้วบอกว่าเห็นแล้วเห็นหมดแล้วจะอวดแรงหนา
เยอะ แหมขออวดหน่อยนะครับ แล้วก็ วี หนึ่ง V อันนี้ร่างสองใช่ไหม
คลิปอวดจริงๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เป็นร่างปัจจุบัน
แล้วก็สกายไรเดอร์นะครับ
ขิงจริงๆ
แล้วก็อ่า ดีเคทอีกใบหนึ่ง
เลย
ถือว่าคุ้มนะครับ บล็อกนี้น้องๆก็ไปซื้อมาเปิดได้นะ บอกเลยของเงินพ่อของเงินแม่มาซื้อเปิดเลย บอกเลยว่าคุ้มมากๆ
เจ๊งแน่นอนครับ
ไม่เจ๊งนะ เท่าที่พี่เปิดนี่พี่น่าจะกำไรประมาณประมาณห้าร้อยไหมถึงไหม
พี่เปิดมากล่องเดียวเราไม่เจ๊งโอ้โห
แล้วมาขายได้หมดเหรอ
หรือเกินห้าร้อย
ถ้าหาคนรับได้ก็ได้อยู่แหละ
เกิน
ไม่ มันมี มันมีคนเอาอยู่เลยบ้างใบเนี้ย เห็น เห็นคนมันหากันอยู่ในกลุ่ม
ใช่ตัวคนหาเยอะ
แต่บางใบบางใบมันต่อให้แบบมันเป็น
อืม
secret เขาก็ไม่รับไง
ก็บางใบมันไม่เอา อย่าง อย่างเช่นไอ้เบฟเนี่ยเขาไม่เอากันหรอก
เออ เท่จะตาย
เนี่ย
นี่จะตาย
เท่จะตาย
เออ
เขาเอาเหรอมี
ไม่ขายผมเมื่อกี้ขายผมร้อยผมเมาเลย ร้อยร้อยผม
เอาสรุปมันเล่นเท่าไหร่อ่ะ แล้วมันซื้อขายกันเท่าไหร่
ไม่รู้ครับไปดูราคาตลาดเอา
ไม่รู้ครับ
อ่ะโอเค
หรือเราจะตั้งเองก็ได้
งั้นวันนี้ก็ลากันไปเท่านี้นะครับ ส่วนแล้วก็เราก็ได้กองพวกนี้มาเพียบเลย
เออเอาเอาไปแปะฝาผนัง
ซึ่งก็น่าสะสมเหมือนกันอ่ะ ส่วนสำหรับใบพวกนี้ก็สามารถเอามาจัดเด็กเล่นได้เนาะ
อ่ะ
ได้อะไม่มีเมจิกด้วย
อืม
มีแอ็กเซลแทนไหม
โอเค แต่ว่ามันก็ควรจะเล่นกับมันเอง กับพวกเดียวกันอ่า
ใช่ต้องเล่นของมันเองอยู่แล้ว
โอเค
นอกจากจะเติมพวกใบสามัญใบหยุดใบอะไรเงี้ยค่อยว่ากัน
อ่าใช่ อ่ะ
มาหยุดงานโฟเซ่
เอาโฟเซ่เป็นใบหยุดเหรอ
ใช่มันเป็นอเล็กพี่
อ๋อ
อ๋อไม่ไม่กะการการโดนแซะด้วยใช่ไหม
แล้วเราสามารถเอาเราสามารถเอาไปใส่
โอ้ใส่ได้เถอะ
เราสามารถเอาไปใส่ใน deck ใน deck main ได้ไหม
ได้โฟเซ่นะตัวไหน
มาดิครับ
โบโฟเซ่อะเอาไปใส่ใน
ได้พี่
deck แบบที่ไม่ใช่ไรเดอร์ได้ไหม
ก็ได้ก็ได้ ได้พี่
อ๋อ
มาดิครับ
อ่ะ โอเคครับ วันนี้ก็ลาไปเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกับบารอนนะครับ
บาลอน
<laughs> สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผม สวัสดีครับ
หัวทิ่ม